นวันจันอุกูบิาววันจันทเลยเป็นวันอย่างสูงวันจันทรเลยเป็นมือเลขออกเนาะเสรงมันเป็นมือทีเป็นความหวังของทุกคนอยู่แล้วเอากูเออกับมันคือบเออกับกูแล้ววันจันท์เป็นมือเลขออกแต่มือนี่อ่ะเฉพาะมือนี่อ่นกูเห็นคนอัน โคทวงถามหนีกันนี่กูบอกเลยว่าหลายแห่งอืมแล้วเมื่อนี้กูอยากว่าน้อยหนึ่งอันเกี่ยวแก่กับเรื่องซื้อเลขเด้อว่าเรื่องซื้อเลขอ่าเรื่องซื้อเลขนาะสุูนอไพ่ก็อยากซื้อไพ่ก็อยากได้เงินไพ่ก็อยากถือไพ่ก็อยากรวยแต่ละมือฮอดวันจันทร์กับวันพฤหัสแล้วเห็นเนาไถ่สี่ร้อยล้านแปดร้อยบานต้องไปของกูเลขสุ่มสิบพันสาวพัน ต่างคนกับใครก็อยากซื้อแต่คนคนหนึ่งนี่นะขายเลขนี่นะสูงในรอบหนึ่งในในในหนึ่งงวดนี่นะไอพวกนังน่งขายนั่งนั่งขายกันอยู่แคมทางเนี่ยรายได้มีแต่หาแสนกีบถึงหนึ่งล้านกีบสมมุติว่าเขาได้หาแสนกีบนี่นะเขาสีได้เปอร์เซ็นต์ท่ามีแต่แสนกีบแสนกีบเขาขายได้หาแสน ผู้ได้ขายได้หาแซ็นะ่ะหรูเพราะว่าเลขอันอันนี้มันบม,มีเปอร์เซน็นหูฮหู้กันอยู่แล้วส่วนรลายพวกซื้อเลขซื้ออยู่ใส่สูงซื้อเลขเถื่อนก็ต้องไปซื้อเลขเถื่อนมันจ่ายสูงกว่าเนาะมันจ่ายสูงกว่าได้เงินสูงกว่า,ได,วาได้เงินไวกว่าบ่ยากแค่อันาเซตหากันส่งว่าอยางได้เลขยังเลขยังก็ได้รูดส่วนหลายคนก็ไปซื้อเลขเถื่อนเมดร์บได้ซื้อเลขอ่าเขาอนี้ก็เลขดิจิตอลเลขกดนี่นะ เลขออนไลน์บริซื้อเลขอ,อันเขาขายเขมทางกลับไปซื้อเลขเทือ,อนเบิร์ดแล้วบัตรที่นี่เนาะแล้วบัตรที่นี่เลขเลขมันเลขมันขายได้น้อยเงินเปอร์เซ็นต์ก็ได้น้อยแต่ฮอดฮอดรอบถิดมาที่จะต้องขายเลขฮอดรอบถิดมาที่จะต้องขายเลข เงินโอนให้หรือยางโอนเงินให้แน่เซทาบอตอบเออท,าท้าทวงหนีกันคาเลขวาสันแล้วบนี้เหตุไดคนที่เขาจะขายต่อนะเขากขายบอได้เขาขายบอ,ได,ยบอได้เหน็นได้ไสักย้อนยังเขาจะขายบอได้การย้อนว่าเขาหันบอสามารถที่จะเอาเงินเงินหันไปจ่ายให้แม่หรือว่าไปจ่ายให้อัน หัวหน่าน่วหได้เครื่องก็จะต้องถึกปิดพราถึกปิดกระขายโบดได้กูบอกเลยเด้ออันเรื่องอยากซื้อเลขนะโมหามซื้อโลดแต่สิซื้อนะขอให้มีปัญญาใส่สกอนมีปัญญาซื้ออลไอย่างซื้อสร้างความเดือดห้อนให้เขาสร้างซื้อเลขนั่นสร้างซื้อเลขนี่ให้เขากดไห่พิมพ์ไห่บทสุดท้าย เห็นบอกคือขบพนการบางคนหาสิพันบางคนแสนหนึ่งบางคนเก้าสิบโบดจ่ายโบนเงินมาจ่ายแล้วสิเอาเงินในใสไปจ่ายเห็นหัวหน,น้าหน่วยเพราะหัวหน,น้าหน่วยโบได้เงินก็จะต้องสั่งหลอกเครื่องพอลลอกเครื่องก็ขายโบได้ขาดไรายได้สูภัยกระทำมาหากินทรงโควิดเฮ้าผู้อยากซื้อเลขหาก,กีบสิบกีบเฮ้ากระได้รุ่นเฮาก็ได้เงินเฮ้ากระได้รุ่นก็มีเงินจังซื้อคันโบมีเงินกับโบต้องซื้อ กะจะสูไปสั่งความเดือดห้อนในผู้อื่นไอ้แค่โควิดเนี่ยมันก็สิตายกันเมื่อพอแห้งแล้วอยายจะตอบสนองตะกิเลตคนตัวเองแล้วก็ไม่เห็นไอ้คนอื่นเน่ะเดือดห้อนอยากซื้อเลขอยากซื้อเลขสั่งเลขนั่นสั่งเลขนี่ซุ่มเอาทอนั่นใบเอาทอนี่ใบซื้อแล้วบ่มีปัญญาจ่ายมึงบ่ต้องซื้อสิบอกหันโพดกูบ่ไม่ตั้งเว้ากูเห็นหลายคนแห้ง ฮอดวันพาร์กับวันจันทร์เปมนโพสท่วงนี้ฮอดวันพาร์กับวันจันทร์โพสท่วงนี้แทบอยากว่าทุกคนใดแล้ววันนี้นะคือเจกับมันโมเมนเรื่องอะไรของเจดอกมันโมเมนตยังดอกบนนี้มีบนบนโมเมนเรื่องของกูกูกับบนได้เปนั่งกดเลขขายดอกกูกับบนได้ขาย เลขอะกูก็บริเกียวกูก็บริเวคนติดหนีแต่กูอีตน้นอีต้นหลายๆคนที่หาเงินหาเสากินคําที่แบบขายเลขซัมนี่นะกําไรด้ามงวดหนึ่งได้หาสิพันแสนหนึ่งนี่นะต้องมาหาพิซอบเงินแสนสองแสนสามแสนแล้วเขาก็บริหาเงินต่อถือบอกแล้วเขาก็บริหาเงินต่อแล้วเหตุจังไดที่จริงแล้วยามนี่มันก็ควรเห็นใจกันคันมึงบ่มีปัญญามึงก็ไ่ต้องซื้อ จบก็แล้วไป